สวัสดีครับสำหรับผู้ที่สนใจแบบประกันค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายนะครับของ เอ เอ ชื่อว่า เอช แอนด์ เอส Plus Gold ตัวเนี้ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า แผนนะครับก็คือเป็นค่ารักษาแบบเหมาจ่ายวงเงิน หนึ่ง ล้าน สอง ล้าน สาม ล้าน สี่ ล้าน แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับโดยที่แบบประกันแบบนี้ก็จะเป็นสัญญาเพิ่มเติมที่เราจะต้องทำแนบกับประกันชีวิต ข้อดีของแบบประกันค่ารักษาแบบเหมาจ่ายเนี่ยคืออ่าไว้เอาไว้คุ้มครองโรคที่เวลารักษาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นค่ารักษาแบบทั่วๆไปเนี่ยอาจจะวงเงินอาจจะไม่เพียงพอ โดยที่ผลประโยชน์หลักๆของแบบประกันแบบ Plus Gold เนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกัน สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีผลประโยชน์อะไรบ้างหลักการเนี่ยก็คือสมมุติว่าเราเลือกแผนประกันแบบไหนยกตัวอย่างอย่างเช่นเป็นแผนหนึ่งล้านและการแผนหนึ่งล้านเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยผลประโยชน์ข้อแรกนะครับข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยในนะครับสมมุติว่าเกิดเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเนี่ยเราต้องไปนอนโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวก็จะเบิกอ่าเป็นข้อ หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของค่าห้องค่าอาหารค่าบริการประจำวันนะครับก็จะเบิกได้ตามวงเงินนะครับตามตารางก็จะอยู่เนี่ยแบบแผนหนึ่ง สองพัน แผนสอง สี่พัน แผนสาม หกพัน แผนสี่ แปดพัน แล้วก็แผนห้าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำแผนแบบไหนไปข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ยคือเรื่องของค่ายากลับบ้านไม่เกินเจ็ดวันก็สมมติว่าเวลาเราออกจากโรงพยาบาลตอนที่เรารักษาเสร็จแล้วเนี่ยแล้วมีค่ายากลับบ้านเนี่ยก็จะมาเบิกจากวงเงินตรงนี้ ข้อ หนึ่งจุดสาม เนี่ยคือเรื่องของค่าแพทย์ตรวจรักษาในโรงพยาบาลประจำวันนะครับก็ถ้าสมมุติแพทย์ในแต่ละวันเขาเข้ามาเช็คอาการของเราเนี่ยเราก็จะมาเบิกจากวงเงินตามตารางนะครับถ้ามีส่วนเกินเราก็จะต้องอ่าจ่ายเองนะข้อ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยคือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอ่าผู้ป่วยนอกกรณีที่สมมุติว่าเราไปรักษาครั้งนั้นแล้วสมมุติว่าเป็นไข้หวัดใหญ่แบบนี้ครับไปนอนรักษาแล้วก็พอดีว่าหมอให้กลับบ้านแล้วแต่ว่านัดมาดูอาการอีกอ่าสามวันหรือเจ็ดวันแบบเนี้ยก็สามารถมาเบิกค่ารักษาแบบผู้ป่วยนอกได้นะจากการรักษาแบบต่อเนื่องตรงนี้นะครับส่วนข้อ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด เนี่ยก็จะเรียกว่าเขาจะนับรวมวงเงินนะครับเป็นแบบเหมาจ่ายตามแผนที่เราเลือกก็สูงสุดในปีในในต่อครั้งนะครับต่อโรคเนี่ยจะให้แม็กซิมัมเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสน บาทต่อครั้งนะต่อครั้งแต่ว่าถ้าในหนึ่งปีเนี่ยรวมกันเนี่ยจะให้วงเงินอยู่ที่อ่าหนึ่งล้านหรือสองล้านสามล้านสี่ล้านหรือห้าล้านเนี่ยแล้วแต่แผนที่เราเลือกนะครับโดยที่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างก็ข้อ หนึ่งจุดห้า เนี่ยคือเรื่องของค่ารถพยาบาลกรณีที่แบบฉุกเฉินเนี่ยเราเรียกมาเนี่ยก็จะนับวงเงินอยู่ในแบบเหมาจ่ายนะครับข้อ หนึ่งจุดหก คือเรื่องของอ่ากรณีเราเอ็กซเรย์หรือว่ากรณีที่เรามาเอ็กซเรย์แล้วต้องมารักษาต่อแบบเนี้ยก็จะเบิกได้เหมือนกันข้อ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยคือเรื่องของอ่าค่ารักษาพยาบาลอื่นๆในโรงพยาบาลนะครับค่ายาค่าน้ำเกลือค่าอุปกรณ์การแพทย์จะอยู่ในนี้ข้อ หนึ่งจุดเจ็ด ข้อ หนึ่งจุดแปด เนี่ยก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดกรณีผ่าตัดเนี่ยถ้าสมมติเราผ่าตัดด้วยแบบชิ้นส่วนอวัยวะหรือว่าโรคอะไรที่มันค่อนข้างรุนแรงค่าใช้จ่ายสูงๆเนี่ยก็ ต้องใช้แบบเหมาจ่ายแบบนี้แหละถึงจะน่าจะเพียงพอในการรักษานะครับผลประโยชน์ในข้อสองเนี่ยข้อสองใหญ่นะครับก็คือเรื่องของค่ารักษากรณีเกิดอุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะก็ถ้าเกิด เกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยให้รีบเข้ามารักษานะครับก็จะสามารถเบิกได้แต่ว่าวงเงินเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบเหมาจ่ายนะครับจะมีวงเงินตามตารางนะก็ลองดูได้อย่างเช่นแผนแผนหนึ่งล้านเนี่ยก็จะเบิกได้แค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตรงนี้ก็ต้องลองดูว่าเพียงพอหรือเปล่าข้อที่สามใหญ่เนี่ยคือเรื่องของค่ารักษากรณีแบบเป็นผู้ป่วยนอกนะก็คือมาล้างไตหรือว่ามาทำคีโมแบบเนี้ยก็จะเบิกได้ตามวงเงินตามแผนที่เราเลือกนะครับหลักๆนะครับถ้ารวมทั้งหมดผลประโยชน์ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามตัวเนี้ยจะรวมเงินเนี่ยวงเงินเนี่ยจะเบิกได้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อปีนะครับสูงสุดต่อครั้งเนี่ยก็จะไม่เกิน ห้าแสน บาทแต่ว่าค่าใช้จ่ายบางรายการที่แยกไว้นะครับจะมีข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับตัวเนี้ย ก็จะต้องดูว่ามันเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่ามันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องยึดตามตารางแต่ว่าพวกค่ารักษาแบบผ่าตัดค่าใช้จ่ายอื่นๆในโรงพยาบาลแบบเนี้ยเขาจะนับวงเงินเป็นแบบเหมาจ่ายให้ตรงนี้ก็จะต้องลองดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไปเกิดพวกในค่าห้องค่าอาหารต่างๆตรงเนี้ยเราอาจจะต้องพิจารณาว่าเฮ้ยเราควรทำประกันที่มันเน้นเรื่องแบบค่าห้องเยอะๆขึ้นมาหรือว่าทำพวกเป็นค่าชดเชยรายได้เข้ามาเสริมตรงเนี้ยเพื่อให้มันไม่มีส่วนต่างก็สามารถทำได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยตัวสัญญาเพิ่มเติมค่ารักษาแบบเหมาจ่ายตัวนี้ครับจะมีผลประโยชน์เรื่องกรณีเสียชีวิตด้วยถ้าเกิดเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยจะจ่ายวงเงินให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับเงื่อนไขในการรับประกันเนี่ยตัว เอช แอนด์ เอส Plus Gold ครับก็จะรับตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนจนถึงอายุเจ็ดสิบปีโดยที่เราสามารถต่ออายุได้จนถึงอายุเจ็ดสิบเก้านะครับก็เป็นสัญญาเพิ่มเติมที่จะต้องแนบควบคู่กับประกันชีวิตนะครับตัวนี้โดยที่ตัวเบี้ยประกันเนี่ยเราก็จะปรับเพิ่มขึ้นตามช่วงอายุเหมือนแบบประกันสุขภาพอื่นๆนะครับสังเกตนะครับจะมีแผนหนึ่งแผนเดียวครับที่จะ ไม่รับเด็กตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนถึงห้าปีนะครับนอกนั้นก็จะรับตามปกติเพราะฉะนั้นถ้าทำให้เด็กเนี่ยก็อาจจะต้องมาเริ่มที่แผนสองเลยสำหรับเด็กที่อายุหนึ่งเดือนถึงห้าปีนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของกรณีที่เราทำไปแล้วแล้วประกันอนุมัติแล้วเนี่ยจะต้องรอสามสิบวันสำหรับอาโรคทั่วๆไปนะครับถึงจะมาเบิกได้แต่ว่าจะมีด้วยกันอยู่สี่โรคที่เราจะต้องรอหนึ่งร้อยยี่สิบวันตัวเนี้ยเราสามารถดูรายละเอียดได้ที่โบชัวตามลิงก์ด้านล่างนะครับสามารถเอาไปอ่านรายละเอียดต่างๆได้ดูว่ามีผลประโยชน์อะไรบ้างคุ้มครองอะไรบ้างนะครับลองศึกษารายละเอียดกันก่อนแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยหรือว่าอยากจะสนใจที่จะทำแบบประกันฉบับนี้ก็สามารถติดต่อผ่าน inbox ที่ลิงก์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ